เรื่อง ใหญ่ของ บทนี้เนี่ยจริงๆคือหัวข้อนี้นะครับเรื่องงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ในทาง thermo เราจะจำกัดความคิดตัวเองอยู่ที่สองสิ่งนี้นะครับหนึ่งคือสารทำงานที่บีบอัดได้อย่างง่ายครับ simple compressible substance ถามว่านิยามมันคืออะไรนิยามมันคือสารที่งานมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้นนะครับ พักไว้ก่อนคือประมาณว่างานมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้นไม่ได้มีผลต่อ เรื่องอื่นๆนะการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กการเปลี่ยนแปลงเรื่อง แรงตึงผิวอะไรพวกนั้นไม่เกี่ยวก็จะยุ่งกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้น แล้วก็เราจะยุ่งกับกระบวนการ เกือบสมดุลนะครับ quasi equilibrium process คำว่ากระบวนการจริงๆมันคือการเดินทางเนอะเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเปลี่ยนจากสภาวะที่หนึ่งไปยังสภาวะที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กระบวนการจริงๆมันคือการเดินทางกระบวนการจริงๆมันสมดุลไม่ได้หรอกถูกไหมเพราะว่าสมดุลมันแปลว่าอยู่นิ่งใช่ป่ะคือถ้ามันสมดุลมันก็อยู่กับที่ไงแต่ว่าคุณกำลังจะวิเคราะห์กระบวนการแต่ว่าการวิเคราะห์กระบวนการที่มันกำลังเคลื่อนที่มันยาก เขาก็เลยสมมุติว่าถ้างั้นถ้าเรามองว่ากระบวนการคือการเดินทางใช่ไหมสมมุติกระบวนการคือภาพเคลื่อนไหวอ่ะ นึกถึงภาพเคลื่อนไหวนะตอนที่เราถ่ายทำอะไรเงี้ย เอ๊ะมีใครจำเลขได้มั้งไหม ถ้าคุณจะทำให้ภาพนิ่งมันเหมือนภาพเคลื่อนไหวคุณต้องเคลื่อนเฟรมอย่างน้อยกี่เฟรมต่อวินาทีอ่ะ จำได้ไหม ใช่24ป่ะ หรือไม่รู้แต่ผมจำไม่ได้ว่ามัน24หรือ36อ่ะคือมันถ้าคุณมีภาพนิ่งหลายๆภาพมาต่อกันใช่ไหมแต่ว่าคุณเคลื่อนมัน ให้ เร็วกว่า24เฟรมต่อวินาทีหรือว่า36เฟรมต่อวินาทีอ่ะ คุณจะมองเห็นมันเป็นภาพเคลื่อนไหวอ่ะ มีความรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนไหมเนี่ย สุดยอดเลยวันๆมึงทำอะไรกันวะเนี่ย หรือว่าเกิดมาในโลกดิจิตอลก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องอนาล็อก คือผมกำลังจะเทียบว่าอย่างนี้ผมกำลังจะเทียบว่าสมมุติ กระบวนการมันคือการเคลื่อนที่อ่ะนะครับมันก็เหมือนกับคุณกำลังดูภาพเคลื่อนไหวอ่ะแต่ว่าไอ้คำว่า quasi equilibrium ก็คือถ้าคุณดึงแต่ละช็อตออกมาถ้าคุณดึงแต่ละเฟรมออกมาเนี่ย ในแต่ละเฟรมนั้นน่ะคุณจะถือว่า มันมีความสมดุลอยู่ในตัว คือในแต่ละจังหวะในแต่ละขณะในแต่ละเสี้ยววินาทีมันมีความสมดุลอยู่คุณจะได้วิเคราะห์มันง่ายๆโอเคไหม คือกระบวนการมันคือการเคลื่อนที่ครับกระบวนการมันคือการเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งอะแต่ว่าถ้าคุณจะวิเคราะห์ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเงี้ยโอ้มันยากว่ะเขาก็เลยสมมุติว่าถ้างั้น สมมุติว่าถ้าดึงแต่ละช็อตมาดูไว้แต่ละจังหวะมาดูแต่ละเสี้ยววินาทีมาดูเนี่ย มันต้องมีความสมดุลนะเราจะได้วิเคราะห์ง่ายๆมานี้นะเขาก็เลยเรียกว่ากระบวนการในทาง thermo เราจะเรียกมันว่าเป็น quasi equilibrium นะครับ กระบวนการเกือบสมดุลเพราะว่าสมดุลไม่เกิดกระบวนการนะครับแต่ถ้า มันไม่สมดุลฉันวิเคราะห์ไม่ได้ฉันก็เลยบอกว่างั้นแกเป็น อะไรที่มันไม่มีอยู่จริงแล้วกันแกก็เป็นกระบวนการเกือบสมดุลไป เนาะ <coughs> เดี๋ยวใน thermo จะมีอะไรแบบนี้อีกเยอะนะครับไอ้เรื่องประเภท มั่วๆสมมุติขึ้นมาเป็นทฤษฎีอะไรแบบนี้มีอีกเยอะนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดูเอ๊ะจะเป็นงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรได้ยังไงก็ไปโยงกับสิ่งที่เป็นลูกสูบกระบอกสูบนะครับสมมุติว่ามีก๊าซอยู่ภายในเนาะ แล้วก็สมมุติว่าก๊าซมันขยายตัวดันลูกสูบขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะสร้างงานเท่าไหร่อย่างเงี้ยสมมุติเรากำลังจะพิจารณาสิ่งนี้เนาะ ทีนี้ งานที่เราเรียนมาทางฟิสิกส์เนี่ยเราเรียนมาแบบนี้ใช่ไหมงานเกิดจากแรงคูณระยะทางตามแนวแรงใช่ไหมครับ โอเคไหม แต่ว่าสิ่งที่คุณกำลังสนใจในทาง thermo ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นก้อนๆเป็นภาชนะแรงดันอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เลยลองขยับดูเขาก็เริ่มขยับจากนิยามของความดันใช่ไหมความดันคืออะไรครับ แรง ที่กระทำต่อ พื้นที่หน้าตัดที่ตั้งฉากกับแนวแรงใช่ไหม โอเคไหม มันคือ P ก็เท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหมถ้าเราอยากจะหา F เราก็ย้าย A ขึ้นไปคูณกับ P ใช่ป่ะถูกไหมเพราะฉะนั้น F ตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น PA ได้นึกออกไหม เสร็จแล้วไปต่อแล้ว A ตัวนี้คืออะไร A ก็คือพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบนั่นแหละนะครับ พาย r กำลังสองอะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้ เราก็สังเกตว่าเอ๊ะถ้าเราเอา A อ่ะคูณกับระยะทางที่มันเคลื่อนที่เล็กๆอย่างเงี้ย มันก็มีค่าเท่ากับปริมาตรเล็กๆที่เปลี่ยนไปนี่หว่าใช่ไหม รู้ใช่ไหมว่าปริมาตรคือพื้นที่หน้าตัดคูณกับระยะทาง เนาะ อ่ะก็เขาก็เลยจับคู่ความดันเอ้ยโทษจับคู่พื้นที่กับระยะทางที่เปลี่ยนไปเล็กๆนะครับก็เลยจับคู่กันแล้วก็เรียกมันว่าเป็นปริมาตรที่เปลี่ยนไปเล็กๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถแปลงร่าง แรง คูณระยะทางตามแนวแรงเนี่ยมาเป็นความดันคูณกับปริมาตรที่เปลี่ยน เห็นไหม นะเราก็เห็นว่ารูปนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นรูปนี้ได้ยังไงเนาะ ทีนี้ อันนี้ก็คืองานน้อยๆใช่ไหมถ้าเกิดปริมาตรมันเปลี่ยนน้อยๆอ่ะ งานน้อยๆนะก็เกิดจากแรงดันใช่ไหมคูณกับปริมาตรที่เปลี่ยนน้อยๆใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากจะหาตลอดกระบวนการล่ะจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเราทำไงครับ เราทำเหมือนเดิมไหม อยากจะรู้ว่าจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย งานน้อยๆรวมกันเป็นเท่าไหร่เราก็ integrate มันใช่ป่ะแล้วก็เอางานน้อยๆมาบวกกันนะครับ ทีนี้พอคุณจะ integrate ได้เนี่ยในทางคณิตศาสตร์ก็บอกว่าP กับ V มันต้องเราต้องรู้ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ของมันเราต้องรู้หน้าตาของสมการของฟังก์ชัน ความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ V ถึงจะ integrate ได้ โอเคไหม เช่น ถ้าเรารู้ว่า P ไว้เท่ากับ 1.2 V สมมติ อย่างนี้ integrate ได้ไหม ได้ไหม ถ้าเรารู้ความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ V ว่ามีหน้าตาทางคณิตศาสตร์แบบนี้ integrate ได้ไหม ได้ไหมเราก็เอา 1.2 V ใช่ไหม เข้าไปแทนใน P ใช่ไหม แล้วเราก็ integrate 1.2 V dv อย่างนี้ไหมจาก1ไป2ใช่ไหม integrate ได้ไหมครับแบบนี้ integrate ได้ไหม ต้องเขียนให้ดูไหมเนี่ย integrate แล้วได้อะไรครับ ค่าคงที่ดึงออกมาก่อน v กำลังหนึ่ง integrate แล้วได้อะไร อย่างนี้ป่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็เอาค่าที่ v 2กับค่าที่ v 1มาลบกันใช่ป่ะ ถูกไหมคือคุณก็แทน v 2เข้าไปในก้อนนี้ใช่ป่ะได้เลขเท่าไหร่ตั้งไว้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวคุณก็เอา v 1แทนเข้าไปในก้อนนี้ ใช่ไหมได้เลขเท่าไหร่ก็เอามาลบออกใช่ไหมอันนั้นก็เป็นผลการ integrate get ไหมเนี่ย get ไหมเนี่ย ดูงงๆวะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ อ่ะแต่ว่าเพื่อก็คือเพื่อพยายามอธิบายว่าเฮ้ยจะ integrate ได้นะ อ้าวผมลบอะไรไปเปล่าวะเนี่ย จะ integrate ได้นะต้องรู้ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ระหว่าง P กับ V ก่อนนะ โอเคนะครับมันถึงจะ integrate ได้นี่ก็พักความคิดตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปประเด็นถัดไปก่อน